กลางวันร้อนไหมพี่เนี่ย
โอ้ยฮ้อนฮ้อนแฮงเลย
ร้อนมากเลย
ค่ะ
ครับต้องเช็ดตัวครับ
ต้องเช็ดตัวตลอด
ต้องเช็ดตัว ทุกวันนี้อาศัยข้าวก้นบาตรอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ดีแล้วมีข้าวก้นบาตรดีกว่าไม่มีข้าวก้นบาตร
ค่ะ เนี่ยคันหลวงพี่บ่อยู่ก็บ่ได้กิน
เหรอ
นอกจากว่าอันพวกชาวบ้านซุ่มแม่ขาวเพิ่นเคยมาถือศีลอยู่นี่เพิ่นก็เอามาให้กินให้ทานอยู่ค่ะ
โอ้คือพ่อขาวแม่ขาวเขาใจบุญอยู่แล้วเขาใจบุญอยู่แล้วเขารู้
ค่ะ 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 คันแม่นเขาเจ้าบ่อยู่ก็แม่นได้อดกันทั้งผัวทั้งเมีย <chuckles> ค่ะ
เหรอ ข้าวสารก็หมด
ค่ะ
หม้อข้าวมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ มีอยู่ค่ะ
อืมข้าวสาร
ซุมข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเราก็อยากได้อยู่เพราะว่าเราก็เอาไว้กินยามแบบว่าหาหลวงพี่เพิ่นไปสอบไปเรียนของเพิ่นจั่งซี้นะ
อืม อยากได้เป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ แม่นค่ะ
ผมก็ป่วยทั้งสองคนนะเนาะ
หลุย
ค่ะ
ผัว
55
แม่นค่ะ
ก็ป่วยเมียก็ป่วย
วสี่เข้าซอยใน
ค่ะ
ทางด้านหลังหรือด้านหน้า
อืมป่วยทั้งคู่
ค่ะ เพราะเมียก็เป็นโรคโปลิโอตั้งแต่ 6
รามอินทรา 127 หรือสุวินทวงศ์ซอย 1
อืม
ขวบ ไปไสก็ต้องย่างกับไม้เท้า
ไทยราชซอยหนึ่งนะซอยหนึ่ง
มีไม้เท้าไม้เท้ามีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็มีอยู่เออพี่หามาให้หนูจักคู่กันน่ะเพราะไม้เท้าหนูก็
ครับ วสี่เข้าซอยไทยราชซอย1เวลานี้
ไม้เท้าอะไร
10แล้วมีโอกาสเพิ่มเติมแจ้งให้ทราบครับ
ค่ะไม้เท้าแบบจั่งซี้ล่ะค่ะไม้ ค้ำ
อ๋อไม้ค้ำเหรอ
ค่ะ
อยู่บ้านมีหรือเปล่า อยู่บ้านมี
วสี่เพลิงอยู่ระหว่างการลุกไหม้วสี่เพลิงอยู่ระหว่างการ
ค่ะ หามาให้จักคู่แหน่เด้อพี่
อืม
ลุกไหม้วสี่เข้าด้านในเวลานี้
ก็ฝากติดตามมาก็ได้
ครับครับ
เพราะว่าพี่ก็บ่ค่อยมีเวลา
เพิ่มเติมเส้นหลุย55ว10ในจุดที่เกิดเหตุอยู่ระหว่าง
อืม
แต่งชุดประ